ปิดฉากลงอย่างสวยงามค่ะสำหรับ BLACKPINK World Tour BORN PINK Final in Seoul นะคะหลังจากที่มีการจัดเต็มคุณผู้ชมคะเป็นคอนเสิร์ต World Tour ตลอด 11 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็มีการแสดงทั้งหมด 66 รอบ 34 เมืองทั่วโลกนะคะและที่สำคัญก็คือสร้างประวัติศาสตร์และเรียกได้ว่ากวาดความนิยมเนาะกวาดความนิยมมากมายจริงๆค่ะซึ่งจากข้อมูลของ Touring Data นะคะเป็นแหล่งเก็บข้อมูลสถิติการทัวร์ของศิลปินชื่อดังทั่วโลกได้มีการบันทึกข้อมูลเอาไว้ค่ะรวมถึงอัปเดตเกี่ยวกับรายรับแล้วก็จำนวนบัตรคอนเสิร์ตที่สามารถขายได้นะคะซึ่งมีการประกาศสถิติดังกล่าวค่ะเมื่อวันที่ 9 สิงหา 2023 นะคะหากใครจำได้นี่คือ 1 วันหลังจากครบรอบ 7 ปีค่ะแล้วก็วันหมดสัญญากับค่ายเพลงYG Entertainment ของวง BLACKPINK นั่นเองค่ะแน่นอนคือว่าการแสดงคอนเสิร์ต World Tour Born Pink ของ BLACKPINK ในครั้งนี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้กว่า 4,590,062 ดอลลาร์นะคะหรือว่าตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ 1,558,903,634 บาทนะคะแล้วก็จำนวนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตกว่า 1,258,048 ที่นั่งจากทั่วโลกเลยค่ะคิดเป็นราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 175.28 ดอลลาร์จากการแสดงโชว์ในครั้งที่ 48 ต่อ 64 ครั้งนะคะการแสดงคอนเสิร์ต BORNPINK เนี่ยได้ทำลายสถิติจากการแสดงที่ National Stadium ประเทศสิงคโปร์ค่ะสามารถกวาดรายได้ 18,452,183 ดอลลาร์ด้วยกันค่ะซึ่งก็มี 2 รอบการแสดงด้วยนะคะและอีกที่หนึ่งก็จะเป็นแสดงที่สนามราชมังคลากรุงเทพค่ะกวาดรายได้ไปอยู่ที่ 15,380,701 ดอลลาร์หรือว่าราวๆสักไม่แน่ใจเรื่องของจำนวนตัวเลขเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็มี 2 รอบการแสดงด้วยกันค่ะในส่วนของ BORNPINK เนี่ยกลายเป็นคอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เกิร์ลกรุ๊ปหญิงกวาดรายได้มากกว่า 200 ล้านดอลลาร์ในการขายบัตรที่นั่งแล้วก็ยังเหลืออีก 16 การแสดงซึ่ง BORNPINK ค่ะกลายเป็นคอนเสิร์ต World Tour ที่เหล่าศิลปินสาวนะคะ 3-4 คนเนี่ยนะคะกลายเป็นการพลิกประวัติศาสตร์คุณผู้ชมเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ 4 สาวเอเชียที่แตะ 100 ล้านดอลลาร์ค่ะเมื่อเร็วๆนี้นะคะอยู่ที่ 124 ล้านดอลลาร์ BLACKPINK เนี่ยกลายเป็นสาวเอเชียที่ได้รับความนิยมสูงสุดในทันทีค่ะแน่นอนค่ะว่าเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2023 นะคะกวาดรายได้สูงถึง 9.2 ล้านดอลลาร์ซึ่งจัดขึ้นณ National Stadium ประเทศสิงคโปร์ค่ะ BLACKPINK เนี่ยกลายเป็นศิลปินสาวที่สร้างประวัติศาสตร์ในเมืองไทยที่กวาดรายได้ จากคอนเสิร์ตกว่า 36.3 ล้านดอลลาร์หรือว่า 1,000 ล้านบาทแล้วก็สามารถขายบัตรคอนเสิร์ตได้สูงถึง 205,000 ที่นั่งค่ะในบรรดาการแสดงกว่า 10 โชว์ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2019 เลยนะคะเรียกได้ว่าวง BLACKPINK เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ